เนี่ยเอาให้ดูเชิงเอา โอ้ ฟัดฟัด
อีดำนั่นไก่ขัดนั่น
เชิงอ่ะเอาเอาเอานะ เอานะ
อีนั่นก็มาขัด
เอานะ ตีอย่างเดียว
ขยันเนี่ยอีดำขยัน
เอานะ เดี๋ยวบิดมึงนะ บูแน่นนะตีแน่นนะ ตีแน่นนะด้านด้านนี้ดำเยอะ ตีแค่แก๊กเนี่ยเนี่ยน้อยก็ซอกเนี่ย
ตีล่างๆซอกอยู่
เอาเถอะ ดำมาตายไปเนี่ยเอาเถอะตีเถอะ
อีดำมันจะมาตายอีดำมันดุอีนั่นฟักมี
ไก่มันฟักไข่มึง
แข้งมึงตีลึกตรงนี้นี่ไม่ฟักเนี่ยฟักก็ฟัก
แต่ปีก ดำเล็กกว่าเยอะ
เกี่ยววันนี้แย่งมันโตเนี่ยเข้าปีกให้ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่ไก่แบบนี้ดีทุกตัวนะ
เอานะ
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องไปลงแม่ ถ่ายลงแต่เนี้ย
แน่ <laughs> ต้องเสียหลักเดี๋ยวกดผลเหมือนกัน
เอา
ปึ๊ก ดันดัน มืด
เอาเหี้ยจริงๆ ให้เดินพอพอ